ไม่ถึงได้ไหม ไม่ถึง100ได้ไหม ไม่ถึงได้ไหม
Speak English?
80ได้ไหม
How many you get?
ไม่วัน
One for 100 ซื้อสามอันซื้อสี่อันต่อ300 discount
เอาอันเดียว <laughs> สงสารเอาช่วยเอา
บัด หนึ่งอัน 100ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ค่ะ
มากันแนน5อัน 100 บาท
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาครับ
ซื้อแบบนี้ก็สวยซื้อแบบนี้ละครแบบซื้อแบบนี้อัปสรา you bought one for present. This one is 9 K5 for 100 baht.
เอาไปไม่ได้ใช้อ่ะ
You bought one and this one
เอาอันนี้พอแล้ว โอเค
buy on and co. You bought one for present. This one map Cambodian.
<laughs>
K5 for 100 baht. You bought one already.
ดูสิซื้อได้ไหม
This one is nine
ไม่เอาแล้วมีแล้ว
โอ้ซื้อแบบนี้พี่5อัน100 บาท
พี่ไม่เอาไม่เอาไป
แค่6อัน100 บาท
ฮะ
6อัน100 บาท
แค่นี้เมื่อกี้6 อันแล้วนะที่5 อันแล้ว
เคหก โอ้
no no thank you ฮะ
เค6อัน100 บาท
อะไรเหรอ
You bought one
เหรอ
for present.
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
You bought one okay ring. This one very nice.
ไม่เอา
For present I make you cheap price, you see.
เก่งนะเนี่ย <laughs> ซื้อเก่ง
This one very nice, map Cambodia.
ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
200 baht for one.
100 บาทโอเค
200 baht.
one
If you get two, I make discount 300 baht. I profit a lot of bit already. Okay.
no 100 บาทโอเค ให้เชื่อไหม
โอ้
เชื่อไหมให้เชื่อไหม
105.
เห็นไหมเห็นไหมเริ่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 ม เห็นไหมเห็นไหม เอาไปไหนไม่รู้จะไปไหนมีแล้ว
Oh, you bought one.
ไม่เอา
You get two to 300 baht for present.
no no thank you no.